ก็ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับ ผมเราจะขอให้เครดิตผู้แปลกันก่อนนะครับ เรื่องนี้แปลโดยเพจแครอทแปลมังงะนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์เพจผู้แปลกันด้วยนะ เอาละถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ทีมเทพมรณะรายงานกำลังพาตัวเป้าหมายออกไป ฮัลโหลได้ยินไหมครับ บ้าเอ้ยสัญญาณไม่ดี ฉิงเชียนภารกิจครั้งนี้ของเราง่ายดีนะ เป้าหมายไม่มีการขัดขืนเลย แต่ไม่คิดว่าตัวกลายพันธุ์ที่พวกเขาต้องการจะเป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ระวังตัวด้วยทุกคน รองหัวหน้าทีม ฉันรู้สึกแปลกๆ พวกนายรีบติดต่อที่สำนักงานหลักเดี๋ยวนี้ ครับ หน่วยทหารพิเศษทีมเทพมรณะ ชินถง ฮะ หยุด ไอ้พวกสวะ เอาน้องสาวของฉันอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรมันจับฉันกัน เออหรือว่าจะเป็นซอมบี้ พวกแกสองคนไปค้นห้องนู้นดู ครับ ชินถง ชินถง เออ ฮะ ชิงเชียน ยิงมัน เธอหนีไปทางนั้นแล้วทำไมเธอถึงได้ว่องไวขนาดนี้นะแย่ละซอมบี้เริ่มกู่กันมาทางนี้แล้วเพราะได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้ ไปไกลๆนะอย่าจองโฮ อาช่วยฉันด้วย จบแล้ว ดักทั้งหน้าทั้งหลังเลย วันนี้ฉันจะตายที่นี่แล้วใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าดูหน้าเออของนายตอนนี้สิตลกชะมัดเลยว่าแต่ทำไมวันนี้นายถึงมาที่โรงพยาบาลกันล่ะ คนที่จับฉันไว้คือรปภงั้นเหรอ คนที่มาจับตัวน้องสาวฉันไปคือใครกันแน่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นบอกว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับสงครามของพวกพันธมิตรเทียนอยู่ มันมีคนมาทิ้งระเบิดเชื้อไวรัสเอาไว้ซึ่งระเบิดไวรัสนั้นทำให้คนที่มีชิปฝังอยู่ในตัวทั้งหมด กลายเป็นซอมบี้ ว่าไงนะ ถ้างั้นชินถงก็ แล้วเป้าหมายของพวกมันก็ดูเหมือนจะเป็นน้องสาวของนายโดยเฉพาะเลยนะ เพราะหลังจากที่พวกมันมาเจอฉันที่กำลังพาน้องสาวของนายหลบหนีพวกมันก็จับตัวน้องสาวของนายไปทันทีเลย ว่าไงนะ แย่ แย่ละเหมือนพวกมันจะเจอตัวพวกเราแล้วล่ะเหล่าจางพวกเราหนีกันเถอะ <laughs> ฉันหนีไม่ได้หรอก เพราะฉันโดนกัดแล้ว ฮะฮะว่าไงนะ ไม่มันต้องมีวิธีแก้ไขสิ ฟังเอาไว้ให้ดีนะ ถ้าเราโดนกัดเราก็จะกลายพันธุ์เหมือนพวกที่อยู่ด้านนอก ฉันรู้ว่านายเป็นคนดีเพราะงั้นฉันจะดักรอพวกซอมบี้ด้านนอกเอาไว้ให้นาย นายรีบหนีไปซะ รีบไปสิขอขอโทษนะเหล่าจาง เจ้าเด็กที่ชอบฝากฉันส่งเดลิเวอรี่เพราะต้องการเอาเวลาไปเยี่ยมน้องสาว ถึงฉันจะโดนเจ้านายด่าเพราะเจ้าเด็กนี่มาเยอะ แต่โลกที่แสนสกปรกนี้ ยังต้องการเจ้าเด็กเลือดร้อนคนนี้อยู่ ตรวจพบพลาสมาเม็ดเลือดดำอยู่แถวนี้ กรุณาเลือกภารกิจ หนีออกจากที่นี่โดยไปทางบันไดหนีไฟโอกาสรอด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ B ตามหาพลาสมาในห้องทดลองเพื่อช่วยน้องสาว โอกาสรอด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วน้องสาวฉันอยู่ที่ไหนกันล่ะฟะ รางวัลภารกิจ A ชุดป้องกันหนึ่งชุด รางวัลภารกิจ B แผนที่สนามหลบภัย ตรวจพบซอมบี้สามตัวด้านหน้า ระบบแนะนำให้ผู้ใช้งานทิ้งภารกิจซะ หุบปากไปเลย ไอ้ระบบเวรฉันต้องเรียกภารกิจ B อยู่แล้ว อย่า อย่ามาดูถูกฉันนะเว้ย อี พวกแก ไปตายให้หมด นี่อาวุธของฉันพังเสร็จแล้วเหรอ แต่อย่างน้อยฉันก็กำจัดซอมบี้สามตัวได้สำเร็จ ผู้ใช้งานมาถึงห้องทดลองแล้วฮะ พลาสมายับยั้งโรคเม็ดเลือดดำ อะ อ่า ฮะฮะชินถง เธอตื่นสักทีเถอะ พี่เหรอ
And how careless we could be.